สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางธัญพัฒน์โพอิน บ้านเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลเขากวางทอง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี เป็นครัวเรือนตกเกณฑ์ ที พี แมป ประเภทพัฒนาได้ค่ะ เมื่อก่อนการใช้ชีวิตเป็นอยู่ ในครอบครัวค่อนข้างที่จะ ลำบากต้องคอยเลี้ยงดูหลานสี่คน ลำพังค่าใช้จ่ายดูแลพวกหลานไม่ค่อยพอกินพอใช้ แล้วทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านได้แนะนำให้ดิฉันเข้าร่วมฝึกอบรมอาชีพกับพัฒนาชุมชน อาชีพที่ได้ฝึกอบรมก็มีทำไข่เค็มแปรรูปอาหารปลาสดเลี้ยงปลาดุกในกระชังบกและถักตะกร้าหวายเทียม ปัจจุบันดิฉันเลี้ยงปลาดุกในกระชังบกโดยที่หลังจากอบรมอาชีพเสร็จแล้วสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองฉางได้มอบวัสดุอุปกรณ์ในการฝึกอาชีพให้เป็นกระชังบกสำหรับเลี้ยงปลาดุกจำนวนหนึ่งพร้อมอาหารสาเหตุที่เลี้ยงปลาดุกก็เพราะว่าสามารถนำมาประกอบอาหารกินเองในครอบครัวได้ แล้วอีกอย่างถ้าเหลือเราก็เอาไปขายให้คนในหมู่บ้านในราคาถูกเป็นการเพิ่มรายได้อีกทางให้กับครอบครัว แล้วอีกอาชีพก็คือการถักตะกร้าหวายเทียม ถ้ามีเวลาเหลือจากการทำงานอื่น ก็จะใช้เวลาตรงนี้มาถักตะกร้าหวายเทียม ส่งขายให้กับกลุ่มโอท็อป แล้วบางครั้งทางผู้ใหญ่บ้านก็ให้ไปเป็นวิทยากรช่วยสอนให้กับกลุ่มอื่นในอำเภอ ก็มีรายได้เพิ่มอีกทางให้กับครอบครัวค่ะ สำหรับโครงการฝึกอบรมอาชีพของกรมการพัฒนาชุมชนเป็นโครงการที่ดีค่ะ ช่วยให้ดิฉันพัฒนาตัวเองได้มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดรายจ่ายในครัวเรือน และยังมีเพิ่มรายได้ให้อีกด้วย ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้จริงๆค่ะ ขอขอบคุณค่ะ